สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมซีนอย ในงวดของวันที่ 17 เดือน 9 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชม ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวาน กันก่อนนะคะพี่ๆเนาะ เมื่อวานนี้นะคะพี่ๆน้องแอดให้เด่นที่ 5 กับ 0 นะคะ เมื่อวานนี้ เสียดายนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดอีกแล้วนะคะ 0 เมื่อวานนี้เข้ามาแค่หลักร้อยนะคะพี่ๆดูเข้าในหลักร้อยนะคะ เข้าตัววิ่งไปนะคะ เข้าตัววิ่งนะคะ ตัวรูดไม่มานะคะ มาตัววิ่ง เพราะว่าเข้ามาหลักร้อยนะคะพี่ๆหลักร้อยมานอยกิจแล้วก็นอย VIP นะคะ เข้าเลขวิ่งไปนะคะ 0 ส่วน 5 เมื่อวานนะคะ ส่วน 5 นี่เมื่อวานนี้เขาเข้า 56 พี่ๆเสียดายนะคะ ถ้าจับ 5 ไปรูดก็จะเข้าไปที่ 56 นะคะ ก็ตัวเด่น 5 มา 56 สำหรับสายรูดนะคะ เมื่อวานนี้หลุดไปนะคะ ก็กราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สำหรับตารางนะคะ ในตารางเมื่อวานนี้ แนวทางนะคะ เมื่อวานนี้เข้ารอบ ปกตินะคะ ปกติตารางเข้า 2 4 นะคะพี่ๆ 2 แล้วก็ 4 นะคะ เข้าในรอบปกติไปนะคะ ตาราง ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้ตารางเข้าแค่ 2 4 นะคะพี่ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ 17 กันต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดชอบตัวเด่นตัวไหนขออภัยนะคะพี่ ท่านใดชอบตัวเด่นตัวไหนก็ลองพิจารณานะคะ ไม่ต้องตามตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็จับวิ่งรูดผิดตัวนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ 17 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะพี่ๆสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะเจอบ้านถุงเงินนะคะพี่ๆลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ สำหรับแนวทางของวันที่ 17 นะคะ ก่อนไปรับชม น้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ให้เด่นไปที่ 7นะคะ7แล้วก็9ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะน้องแอดให้วิ่งรูดที่7นะคะสำหรับ เม็ดเดียวนะคะวันนี้ ตาราง เดี๋ยวค่อยไปรับชมนะคะ ส่วนท่านใดชอบก็ตามได้เนาะไม่ชอบ7เอา9นะคะ สำหรับตารางนะคะตารางก็จะมี7 9 6 3 1 8นะคะพี่ๆจับคู่จับวินกันได้นะคะในตารางท่านใดชอบตาราง เด่นที่7แล้วก็9นะคะ ในสูตรนี้ตัวที่น้องแอดชอบนะคะรูดวิ่งนะคะชอบ7 9นะคะ73 76ตัวเน้นนะคะ71แล้วก็72ในสูตรนี้นะคะตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ ท่านใดชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ เน้นไปที่71 72 73แล้วก็76 79นะคะสำหรับสูตรนี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ